เอา เดี๋ยวเบ็ดไปขึ้นหน้าเพิ่นก่อนเนาะนี่ครับ เบ็ดของเรา โอ้ ใจเย็นใจเย็น ตัวหรือเปล่าแค่นั้นล่ะอึ๊บโอ้หักเลยไหมพี่น้องนี่ อู้ ยังอยู่ครับ อะไร ครับผม กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอะไรเพื่อนๆตอนเศร้าๆเนาะพี่น้องเนาะ พบพ่อกับบ่าวฟรีสไตล์ครับผม ฝนตกตลอดเลยครับพี่น้องผมช่วงนี้ ตอนเช้านี่เนาะเดี๋ยวพา พี่น้องมาเก็บเบ็ดครับผมผมใส่ไว้เมื่อคืนนี้ครับประมาณยี่สิบหลังเนาะ เมื่อคืนออกมาหาจับเขียดเนาะ ฝนลิ่นๆตลอดเลยครับฝนปล่อยๆตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่ครับแต่เมื่อคืนน่ะตก ตกแต่ตกบ่หนักปานไหนครับผมกะเลย มาใส่ที่แรกฝนตกหนักครับผม ตกเบิดมือเลยออกมาจับเขียดกะพอดีฝนมันซา พอดี ยืมเบ็ดหน้าเพิ่นเนาะ ประมาณยี่สิบหลังอะใส่ คันแรก เมื่อคืนเป็นเหยื่อเขียดเนาะพี่น้องผมจับเป็นเหยื่อเขียดครับผม นี่โอ้ น้ำท่วมเขียดตายเบิดนี่ น้ำมันไหล ใส่ไม้เก่าแล้วพี่น้องผมไม้ที่ อ่าคลิปที่แล้วที่ผมได้ ปลาดุกเนาะ แต่มือนี้เป็นเหยื่อเขียด ทางนี้ ทางนี้มีตีครับพี่น้องผม นี่ดึงไปนั่นมีตัวหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมีตัวครับพี่น้องผม มีตัวอยู่มีตัวอยู่ เห็นแต่หัวเห็นแต่หัว โอ้ยหนึ่งแต้มครับ นี่ นี่ ปลาคอ เป็นเหยื่อเขียดครับ <laughs> หนึ่งแต้มมาแล้วตอนเช้าๆครับ เอา พอได้ป่นแล้วครับผม <laughs> หนึ่งแต้มแล้ว นี่ ได้ป่นเศร้าแล้วครับ ไปลุ้นต่อครับผม บรรยากาศเศร้าๆกับฝนปล่อยๆครับพี่น้องผม ฝนตกปล่อยๆ เป็นเหยื่อเขียดครับเมื่อคืนนี้ ประมาณยี่สิบหลัง ตอนแรกว่าบ่ได้ตั้งใจมาใส่แล้วพี่น้องมาจับเขียดวันนี้ฝนมันออก ซาแน่จังน้อยก็ ยืมเพชรหนาเลยแล้วมาใส่ อู้หลังนี่ก็ตีครับ เหยื่อเบิด บ่มีโต บรรยากาศตอนเช้าฝนก็ยังปล่อยๆอยู่เลย มีปลาหรือเปล่ากับบลุ อู้มองนี่ไหม อู้น้องผมมึง เพี่ย มึงขั้นเบ็ดครับเพี่ย พี่ แม่มันตัวยังกินนี่ ดิ้นจน มามาเบิ่งน้ำกันครับผม โอ้เอียนเอียนพี่น้องผม อะไร นี่ครับ <laughs> โอ้ มันวะ เหยื่อเขียดครับพี่น้องผมปลาไหลกินเขียดเสย โอ้ตัวไง โอ้โห ไปไป เก็บครับผมมาแล้วมาแล้ว ปลาไหลแต้มที่สอง ปลาไหลกินเขียด โอ้โห เห็นฝนตกปล่อยๆนึกว่าปลาสิบกินสิแล้ว เอาครับ โอ้หลังนี่เขียดยังอยู่คือเขาครับนี่ ดินเดวๆอยู่นี่ น้ำไม่ค่อยไหลปานใดครับช่วงนี้ อู้หลังนี่ครับดึงอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับหลังนี่ โค้งงออีกแล้ว มีตัวหรือเปล่าแค่นั้นละอึ๊บอู้หักเลยไหมพี่น้องนี่ แม่นตัวยังดึงหน่อย ตัวอย่างเนาะ โอ้โหบ่อยู่ครับ หลังนี้บ่อยู่นี่ มันเป็นเบ็ดของหน้าเพิ่นครับ บ่อยู่หลังนี้ หลังนี้ก็ ตีอยู่เหยื่อเบิด อู้หลังนี้ดึงไปหมดเลยครับ บ่อยู่ อ่ะเดี๋ยวไปฝั่งนั้นครับ ฝั่งนี้ โซนฝั่งนี้เป็นหน้า เป็นหน้าน้ำท่วมครับนี่ ไม้ที่ผมมาใส่รอบ รอบก่อนพูนครับ ได้มาจัดอีกเมื่อคืนนี่ หลังนี้ก็อุ้ยหลังนี้ตีครับพี่น้องผมเบิ่ง เหยื่อเบิด อู้หลังนั้นมีดึงครับ อู้ ดึงแบบนี้ ดึงแบบนี้มีตัวหรือเปล่าครับ เฮ้ยมีตัวครับพี่น้องผม มีตัวมีตัว ติดผักบุ้งครับ โอ้ ใจเย็นใจเย็น ติดผักบุ้งครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อน หลุดแล้วโอ้ โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่ <laughs> ตัวซ้ำหนึ่งนี่พี่น้องผม ตัวบ่ใหญ่ไปไหนครับตัวกำลังปนนี่ เอาแต้มที่สามเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฝั่งนี้ครับพี่น้องผมเหลืออีกประมาณ สามสี่หลังนี่แหละ เหลือประมาณสี่หลังครับ โอ้หลังนี้เบิ้ง ส่งนี่รุดด้วยนี่พันปลา ไอ้พันปลาหยาแบบนี้นี่ครับ รุดแท้เลย โอ้โห โอ้โหหลังนั้นพี่น้องผม เอาละเอาละ เห็นกระตุกตึกตึกเมื่อกี้บ่แม่นรุดหรือบ่ ฮะ อู้ ยังอยู่ครับ ตัวใหญ่หรือเปล่าพี่น้องผม ใช่ละ ยังดิ้นอยู่ยังดิ้นอยู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ติดปลาเขา มาเลยครับพี่น้องผม นี่ไอช่อน ไม่ได้ใส่นี่เลยครับ เนี่ยไม่ได้ใส่เนี่ย หลายช่วงนี้พี่น้องเพราะว่ามันเป็นน้ำไม่ไหมเนาะเมื่อคืนน้ำฝน ได้ฝนไหม นี่แต้มที่สี่ครับผม ไม่ตัวนี้กินลึก กินลึกขนาดตัวนี้เอาเดี๋ยวจะมาปลดนะพี่น้องเนาะ น่าจะเหลืออีกสองหลังครับเบ็ด น่าจะเหลือสองหลัง อู้ หลังนี่ก็ตีเหยื่อขึ้นมาข้างบนเลยครับนี่ อือหือ ตีเหยื่อขึ้นมา แต่บ่อยู่ เอาหลังสุดท้ายครับนี่ หลังสุดท้ายมอง ที่ว่าผมติดปลาดุกใหญ่เนาะมองนี่ละฮะ นี่ บ่อยู่ รอบนี้ตีเหยื่อเบิด ไปเบิ่ง ผลงานกันนะเฮา ผลงานสี่แต้มครับพี่น้องผม ปลาคอสาม ปลาไหลหนึ่งครับผม ปลาไหลหนึ่งปลาคอสามเนาะ ถือว่า พอใจกับผลงานอยู่พี่น้องเนาะ ฝนตกตลอดเลยครับตอนนี้ก็ยังปล่อยๆอยู่ ฝนตกปล่อยๆช่วงนี้ก็ เข้าฤดูกาลฝนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ให้ผู้คนดูแลสุขภาพเจ้าของพี่น้องเนาะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงพี่น้องผมร่ำรวยร่ำรวยผู้คนครับผม อ่ะ สำหรับเช้าๆนี่ก็ พอได้ปนอยู่เนาะพี่น้องเนาะพอได้อยู่ได้กินครับผม หาได้ซุมื้อได้บ่หลายก็แต่ว่าก็ได้ซุมื้อก็ถือว่าพอได้กินนะพี่น้องเนาะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งได้ในครอบครัวนะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็เป็นการหาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะปักเบ็ดหาใส่เบ็ดตามธรรมชาติหมายธรรมชาติ เป็นปลาธรรมชาติได้หลายได้น้อยก็อย่าว่ากันนะพี่น้องเนาะเป็นการถ่ายทอดแบ่งปันประสบการณ์การหาอยู่หากินของแต่ละพื้นที่แต่ละท้องถิ่นเนาะอาจจะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆพี่น้องผม ครับผมก็สุดท้ายนี่ขอขอบคุณทุกๆคนนะพี่น้องเนาะที่เข้ามารับชมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะพี่น้องเนาะสิ่งไหนที่ผิดพลาดคำบอกคำจาบ่สุภาพก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะพี่น้องเนาะเช้าๆนี่ก็มีผลงานมาฝากพี่น้องเพียงซ้ำนี้แหละครับผมปลาคอสามปลาไหลหนึ่งเอ้าขอลาไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับผมเอาเดี๋ยวเบ็ดไปขึ้นหน้ามันก่อนเนาะนี่ครับเบ็ดของเราเป็นสายธรรมดาครับสีขาวแล้วก็ตะขอในเป็นตะขอตาละข้างธรรมดาแล้วครับผมนี่เบอร์น้อยครับในเป็นเบอร์พวกเบอร์หกเบอร์เจ็ดประมาณนี้นะครับตาละข้างเลยนี่ครับผลงานเพื่อเราเสียเอาไปปนคาเบ็ดเราครับ <laughs> พูดครับเถียงหน้าเราเฮ้ยมาแล้วมาแล้วลูกน้องมาแล้ว
เออร้านนี้เด้อ
อยู่ตะบนเตีย
ฮะ
อยู่บนตีเด้
เอ๊ะอยู่ตรงไหน
อยู่เด้
อยู่
สวยคูปัวเอาเบ็ดมาขึ้นหน้าครับนี่เบ็ดมานเบ็ดมาน <laughs> มันปูน
ครับ
แม่ครัวแม่ครัว
Thì đó rồi.
ครัวงูครัวงู
Ngu nuôi nó,
ฮะ
ngu nuôi nó.
นะ